วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยัน หรือทฤษฎีที่ยังอยู่ในขอบเขตความเป็นไปได้ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย ก่อนจะเริ่มเรื่อง อย่าลืมกด subscribe กด like และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
โลกหมุนเร็วมาก แต่ทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเลย คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกหมุนอยู่ตลอดเวลา แต่ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เรากลับไม่รู้สึกอะไรเลย ทั้งที่โลกหมุนด้วยความเร็วมากกว่า 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คำถามนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่โบราณ แล้วความจริงคืออะไร เรามาเริ่มสำรวจไปด้วยกัน โลกของเราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบในเวลา 24 ชั่วโมง ความเร็วที่เส้นศูนย์สูตรสูงถึง 1,670 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ละพื้นที่บนโลกหมุนด้วยความเร็วไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับตำแหน่งละติจูดที่เรายืนอยู่ ถ้าโลกหมุนเร็วขนาดนี้ ทำไมเรายืนอยู่เฉยๆได้ ไม่มีลมหอบรุนแรง หรือรู้สึกเวียนศีรษะเลย คำตอบคือ เราเคลื่อนที่ไปพร้อมกับโลก โดยไม่มีแรงต้านที่เปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลัน แนวคิดนี้อธิบายด้วยหลักของกาลิเลโอว่า การเคลื่อนที่แบบสม่ำเสมอ ไม่ทำให้เรารู้สึก เหมือนการนั่งรถที่วิ่งเรียบๆ เราจะไม่รู้สึกว่ารถเคลื่อนที่ จนกว่าจะมีการเบรก หรือเร่งอย่างกระทันหัน อีกปัจจัยหนึ่งคือแรงโน้มถ่วง แรงนี้ดึงทุกสิ่ง รวมถึงเรายึดติดกับพื้นผิวโลก แม้ว่าโลกจะหมุนเร็วแค่ไหน เราก็ไม่หลุดลอยเพราะแรงโน้มถ่วงนั้นมีมากกว่าแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางเกิดจากการหมุนของโลก มันพยายามผลักเราหลุดออกจากโลก แต่แรงโน้มถ่วงของโลกมีค่ามากกว่าหลายร้อยเท่า ทำให้เราไม่เคยรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงนี้ในชีวิตประจำวัน แม้ว่าแรงเหวี่ยงจะเล็กน้อย แต่ก็มีผลทางฟิสิกส์ เส้นศูนย์สูตรของโลกจะป่องออกเล็กน้อย เนื่องจากแรงที่ผลักออกไปจากศูนย์กลางการหมุน ขั้วโลกจึงแบนลงเมื่อเทียบกับเส้นศูนย์สูตร ในอดีต มนุษย์ไม่รู้ว่าโลกหมุน จนกระทั่งมีการสังเกตดวงดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้า นักดาราศาสตร์ในยุคโบราณ เริ่มตั้งข้อสงสัย และท้ายที่สุดก็พบว่า โลกคือฝ่ายที่กำลังหมุนอยู่ ฟูโก นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส ได้พิสูจน์การหมุนของโลก ด้วยการทดลอง ลูกตุ้มห้อยจากเพดานสูง ลูกตุ้มหมุนตามทิศทางเฉพาะที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เป็นหลักฐานว่าโลกกำลังหมุนรอบตัวเอง โลกหมุนรอบตัวเองตามแกนที่เอียง เอียงประมาณ 23.5 องศา ส่งผลต่อฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปี รวมถึงความแตกต่างของเวลากลางวัน กลางคืน เรารู้สึกถึงการเคลื่อนที่เมื่อมีแรงกระทำกับร่างกาย แต่การหมุนของโลกไม่มีแรงเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ทุกสิ่งเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันอย่างสมดุล จึงไม่เกิดความรู้สึกของการหมุนเลย ยานอวกาศต้องใช้ความเร็วมากถึงหลายหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการหลุดจากแรงโน้มถ่วงของโลก แสดงว่าแรงโน้มถ่วงนั้นทรงพลังเพียงใด มากพอที่จะเหนี่ยวรั้งทุกสิ่งไม่ให้หลุดออกไป บนเครื่องบินเจ็ตที่บินเร็วระดับหลายแสนกิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้โดยสารก็ไม่รู้สึกว่าตนกำลังเคลื่อนที่ เพราะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับเครื่องบิน ไม่มีแรงภายนอกมากระทบอย่างฉับพลัน ความเข้าใจเรื่องการหมุนของโลก ช่วยให้มนุษย์วางระบบดาวเทียม และการบินได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงการคำนวณเส้นทางของยานอวกาศ ที่ต้องอาศัยแรงหมุนของโลกในการช่วยส่ง แม้โลกจะหมุนเร็ว แต่ในสเกลชีวิตมนุษย์ มันกลับดูนิ่งและไม่เปลี่ยนแปลง เราจึงรู้สึกเหมือนทุกอย่างนิ่งอยู่กับที่ ทั้งที่จริงแล้ว เราเคลื่อนที่ตลอดเวลา ถ้าโลกหยุดหมุนอย่างกระทันหัน จะเกิดหายนะครั้งใหญ่ในทันที ทุกสิ่งจะลอยขึ้นและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เกิดพายุและคลื่นยักษ์ทั่วทุกมุมโลก การหมุนของโลกยังส่งผลต่อพลังงาน การไหลของลม กระแสน้ำ และอุณหภูมิของภูมิภาคต่างๆ มันเป็นนกลไกธรรมชาติที่ซับซ้อนที่ช่วยรักษาสมดุลของชีวิตบนโลกใบนี้ ความเข้าใจเรื่องการหมุนของโลกยังเชื่อมโยงกับฟิสิกส์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ว่าการเคลื่อนที่สัมพันธ์กับผู้สังเกต ไม่มีจุดยึดตายตัวในจักรวาล แม้ในห้องนิ่ง ๆ เรากำลังเคลื่อนที่หลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งจากการหมุนของโลกและการโคจรรอบดวงอาทิตย์ รวมถึงดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนไปในทางช้างเผือก และทางช้างเผือกที่ลอยไปในจักรวาล ความรู้เหล่านี้ทำให้มนุษย์รู้สึกถ่อมตัว ว่าเราเป็นเพียงจุดเล็กๆ บนวัตถุที่เคลื่อนที่ไม่หยุด แต่ในความเล็กนั้นแฝงไปด้วยความยิ่งใหญ่ของการเข้าใจจักรวาลที่เราเป็นส่วนหนึ่ง หากไม่มีการหมุน โลกจะไม่มีแรงเหวี่ยง ไม่มีสมดุลของอุณหภูมิและแรงดัน สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และชีวิตก็อาจไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย สิ่งที่น่าทึ่งคือ ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้สึก โลกหมุนตลอดเวลา เราเคลื่อนที่อยู่เสมอ แต่ร่างกายเราปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติและสงบสุข นี่คือความลับของฟิสิกส์ที่อยู่รอบตัวเราทุกวัน แต่หลายคนอาจไม่เคยตั้งคำถาม เมื่อเข้าใจกลไกนี้ เราจะรู้สึกทึ่งกับธรรมชาติ และวิธีที่จักรวาลถูกออกแบบมาอย่างอัศจรรย์ การศึกษาเรื่องโลกหมุนไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่นำไปสู่การสร้างเทคโนโลยีทันสมัย ที่แม้แต่ระบบ GPS ก็ต้องคำนวณการหมุนของโลก เพื่อบอกตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ แม้ตาเปล่าจะมองไม่เห็นการหมุนของโลก แต่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่า ทุกวินาทีที่ผ่านไป เรากำลังเดินทางไปพร้อมกับโลก ในการเคลื่อนที่ที่ไม่มีวันหยุด โลกหมุนด้วยความสม่ำเสมอและแม่นยำ จนกลายเป็นนาฬิกาชีวิตของทุกสิ่ง ทั้งวันเวลา ฤดูกาล และจังหวะของธรรมชาติ ล้วนสัมพันธ์กับการหมุนนี้โดยตรง เมื่อเรารู้ว่าโลกหมุนเร็วแค่ไหน แต่ยังใช้ชีวิตอย่างสงบได้ เราจะเห็นคุณค่าของการเข้าใจธรรมชาติ และความอัศจรรย์ของการเคลื่อนไหวที่นิ่งสงบ นี่คือเสน่ห์ของโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ ไปด้วยกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศน่าสนใจแบบนี้ ถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อน คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และอวกาศที่คุณอาจไม่เคยรู้